ท่านนายอำเภอของเราก็ได้ฝากให้ทีมตำบลนะคะ ลงมาคุยกับหนูๆวันนี้จะคุยแบบไม่เป็นทางการเยอะนะคะ ถามก่อนว่าหนูๆใครรู้จักคำว่าบุหรี่ไฟฟ้าบ้างยกมือลูก รู้จักหมดเลยนะ อ่า รู้จักจากอะไรลูก จากข่าวสาร ใช่ไหมคะ หนูๆได้ยินมาแล้วใช่ไหมว่ามันมีเหตุการณ์ล่าสุดเนาะที่มีเด็กป สี่ อายุ สิบสอง ปี ไหนในนี่ใครอายุ สิบสอง ปีบ้างยกมือลูก อ่า เห็นไหม เด็กๆตัวเท่านี้นะคะ ก็มีความเสี่ยงต่อบุหรี่ไฟฟ้าลูก เด็กอายุ สิบสอง ปีอยู่ป สี่ นะ เขาได้ไปสูบบุหรี่ ฝั่งซ้ายนี่นะลูก ทางที่กุ๊กกิ๊กถือนะ นี่คือเขาเรียกพอร์ตลูกในการสูบบุหรี่ไฟฟ้า เห็นไหมลักษณะมันอ่ะ มันไม่เหมือนบุหรี่เลยใช่ไหมคะ ถ้าหนูรู้กันเนี่ยบางทีพกมาเด็กๆผู้ปกครองคุณครูบางคนไม่รู้เลยนะนึกว่าเด็กพกน้ำหอมพกอะไรก็มีถูกไหมคะ เนี่ยมันการสูบง่ายๆนี่ฝั่งพ่อผู้ใหญ่ฝั่งนี้นะคะพ่อผู้ใหญ่ถือเด็กเนี่ยเนี่ยมันคือรสชาติ ที่เด็กๆจะได้ลิ้มลองนะคะ มันจะเป็นเนี่ยรสผลไม้ทั้งนั้นเลย มิกเบอร์รี่อะไรพวกนี้ใช่ไหมลูกสูบไปมันจะมีความรู้สึกมันหอมมันหวานใช่ไหมคะ ความหอมหวานเนี่ยมันอันตรายมาก ฟังกันดีๆนะ วันนี้มีนมเปรี้ยวมาแจกกับคนที่ตอบคำถามนะ จะมีให้คนละหนึ่งแพ็คมีห้ารางวัลนะลูก เดี๋ยวมีถามแล้วก็ตอบนะหนึ่งเลยลูกสารที่มันอยู่นะ ในบุหรี่ไฟฟ้าที่อันตรายเนี่ย สารนิโคติน ใครเคยได้ยินคำว่าสารนิโคตินไหมลูก เคยใช่ไหม มันทำลายส่วนสมองนะคะ เด็กๆอย่างพวกหนูเนี่ยกำลังพัฒนาการเนาะ สมองมันต้องพัฒนา ถ้าไปสูบบุหรี่ไฟฟ้ามันมีสารนิโคตินนะ มันไปทำลายสมองทำให้เราเรียนรู้อะไรก็ช้าก็ยากเนาะ สองลูก